สวัสดีจ้า ช่อจ้าทุกคน เลิกงานแล้วนะคะ ปากซีดเลย <laughs> เลิกงานแล้วจ้าทุกคน วันนี้ช่อเลิกงานเร็วนะคะ วันนี้วันที่ 29ไหม29 หรือ 30 29 นี่แหละวันศุกร์อะค่ะ เนาะวันนี้เลิกงานเร็วนะคะ จะไปเป็นผีนางฟ้าค่ะ เหมือนปีที่แล้วค่ะทุกคน <laughs> ซึ่งช่อจะไปซื้อช็อกโกแลตนะคะ มันจะใกล้halloween แล้วเนาะ ขอโทษนะคะ ที่ขยับขยับนี้ใส่รองเท้าค่ะทุกคนพูดไปด้วยใส่ไปด้วยเผื่อไม่ทันรถเมล์เนาะ <laughs> นะวันนี้ช่อเลิกงาน4โมงนะคะ ปกติช่อจะเลิกงาน5โมงเนาะแต่ว่าวันนี้ขอเขาเลิกเร็วค่ะ เพราะว่าจะไปซื้อช็อกโกแลตให้น้องๆให้เด็กๆค่ะทุกคน ซึ่งช่อก็โชคดีมากเลยนะคะ ช่อได้ถุงกระดาษ จากห้องลูกค้าค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นถุง super stora super stora คิดว่านะคะเป็น super stora เป็นเขียนคำแบบนี้แล้วก็มาด้านนี้ด้วยค่ะ super stora หนึ่งถุงแล้วก็บอชคือถุงใหญ่มากทุกคน เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปซื้อกับข้าวแล้วไม่มีถุงนะคะ ถุงหนึ่งอ่ะ10 บาทเขาขายนะคะทุกคน เพราะว่าเขาพยายามลดเขาเรียกอะไร ลดโลกร้อน ซึ่งช่อก็โชคดีค่ะทุกคนได้ถุงมาดูใหญ่มาก อันนี้ถุงสีส้ม เนี่ยค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยววันนี้จะไปขนขนมให้เด็กน้อยกันค่ะ ช่อคิดว่าตอนแรกนะ จะไปแค่ร้านเดียวคือร้านDollarstore แต่คิดไปคิดมาแล้วเออเบียร์น่าจะมีรถมาค่ะ เดี๋ยวเราไปทั้งสองร้านเลยจ้ะ ไป เดี๋ยวไม่ทันรถ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต่อบัตรนะคะ ทุกคนก็เลยมานั่งรอในห้องทานข้าวของพนักงานนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ห้องทานข้าวของพนักงานช่อ ทุกเช้าทุกเช้าก่อนที่จะขึ้นไปทำงานนะคะเขาที่โรงแรมช่อนะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เขาจะมี frukost อาหารเช้านะคะ ให้พนักงาน แล้วก็มีอาหารตอนเที่ยงให้พนักงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะ แต่ว่าเขาจะหักประมาณ 62 หรือ 72 โครนต่อหัวนะคะ ต่อวัน ซึ่งช่อก็คนนั้นเขาอุ้ย <laughs> ไม่มีคนมันจะไฟดับอัตโนมัติแบบนี้ค่ะทุกคน บางคนเขาก็บอกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว 62 แต่เขาบอกว่าตอนนี้ 72 โครนนะคะ ซึ่งช่อก็ไม่แน่ใจ ใครมา <laughs> ถ้ามีคนมาไฟก็จะขึ้น แต่ถ้าไม่มีคนอย่างช่ออย่างเงี้ยพูดอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีคนมันก็จะดับค่ะ เหลือ2 นาทีนะคะ ช่อก็จะตำเลย เสร็จแล้วค่ะไป ตอนนี้ก็คือต้องวิ่งตามรถแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็หนีไว้อย่างนี้ ถึงแล้ว Dollar Store ของเรานะคะ ข้ามสนามซะเลย <laughs> อันนี้เป็นนิสัยไม่ดีนะคะ เดินข้ามเลยพอมีทางให้เดินก็ไม่เดินนะ นี่นะจ๊ะ ช่อก็นัดกับแฟนไว้นะคะ ให้นางมาช่วยหิ้วขนมนะคะ ซึ่งแฟนบอกว่าจะซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ บอกว่าใช่ ยังไงซะปีนี้ช่อจะไม่ให้เขาเอาไข่เน่ามาปาบ้านช่อเด็ดขาด เข้าไปข้างในกันเลยจ้ะ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ ทุกคน เนื่องจากเฮียยังไม่มาค่ะ เฮียบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ถ้าเกิดเข้าไปแล้วจะหากันไม่เจอค่ะ ถามว่ามันใหญ่แค่ไหนไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าแฟนช่อนางขี้เกียจเดินหา เพราะงั้นช่อก็ต้องยืนรอนะคะ ตรงนี้ไปก่อน นางบอกว่ารถเยอะมาก ซึ่งช่อเข้าใจค่ะ ตอนนี้มัน5 โมงมัน4 โมงครึ่งแล้วเนาะ มันก็ต้อง แล้ววันนี้ก็วันศุกร์ด้วย ก็ยืนรอนางไปก่อนค่ะ เดี๋ยวนางก็มา นี่รถเฮียอยู่นี่ ABB เห็นไหมคะ นี่ <laughs> มาแล้วเฮียใช้เวลาในการขับรถประมาณ 30 นาทีเลย จริงๆอ่ะถ้าเป็นจักรยานนะคะถ้าเป็นจักรยานปั่นจากบ้านช่อมาที่ Dollar Store นะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยค่ะทุกคนจริงๆ เพราะมันเป็นทางลงเขา แต่ว่าวันนี้เฮียใช้เวลาในการขับรถจากบ้านมา Dollar Store 30 นาทีเลย เฮียมาแล้วชนะ ข้างเฮียนี่นะคะ มาถึงบ้านแล้วเป็นถ่ายอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่าพากันไปเหมาขนม แล้วกลับบ้านดึกก็เลยมาถ่ายอีกวันหนึ่งก็เลยมาจัดเรียงให้ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้ประจำเลยขนมตัวนี้ แล้วก็ข้างในมันก็จะมีหลากหลายนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ เยอะมากค่ะทุกคนประมาณ 5 kilo วะประมาณ 5 กิโลนะคะ แฟนบอกว่าประมาณ 5 กิโลแล้วก็จะมีขนมเป็นซองแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นประจำเลยเจ้าประจำของเรา ตัวนี้นะคะ ได้มาเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นของช่อ อ๋อ อันนี้เป็นของแฟนช่อค่ะมอร์แกน แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นของ อ๋อ อันนี้ของเราไว้กิน glögg นะคะ ของคริสต์มาสค่ะ ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของช่อ ช่ออยากมาลองค่ะ เพราะมันเป็นสีเขียวไม่เคยทานนะคะ ก็เลยอยากมาลอง นี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไปเหมามา นี่เลยจ้ะกะละมังอย่างใหญ่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอน้องๆมารับขนมกันนะคะ แต่ว่าปีนี้ช่อจะมีการแหย่น้องๆนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะร้องไห้กันหรือเปล่า <laughs> ติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ ขอแซมอีกนิดนึงแฟนบอกว่าฉันไปเอาตัวนี้มา <laughs> นางไปได้กระโหลกมาค่ะทุกคนอันนี้เขาไม่อยากเล่นนะคะแต่ว่าไปก็บอกว่าเขาจะไม่แกล้งเด็กนะแต่ว่าดูสิไปเอาอันนี้มา ในกระโหลกก็จะมีขนมนะคะ รวมๆกันอยู่แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นสีดำสีขาวนะคะเราก็จะเอาขนมออกแล้วก็เอาไฟใส่นะคะแล้วก็ไปวางหน้าบ้านนะคะ นี่โอ้น่ารัก